นะครับ ที่อยู่ในกลุ่มนี้เลยนะครับ ผมโค้ชพงเทพพมรนะฮะ ซึ่งอยู่ภายใต้สายงานของอาจารย์วิเชียรนะครับ แล้วก็ภายใต้สายงานของโค้ชมาเรียมด้วย นะฮะถือว่าเป็น จุดสำคัญนะฮะที่กระชากเรามา ในธุรกิจนี้ได้นะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เกิดมาต้นทุนต่ำแบบผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ นะฮะอยากจะมีความสำเร็จในการที่เราจะต้องใช้ต้นทุนต่ำเนี่ยนะฮะก็คือ ก็เข้ามาในระบบ ITS เพราะว่าในการที่เรา ใช้เงินนะฮะมันน้อยมากนะครับ แต่ความสำเร็จเนี่ยผมจะบอกว่ามันไม่มีทางลัดเลยนะครับ มันไม่มีทางลัดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราอย่าคาดหวังว่าเราเนี่ยจะก้าวหน้ากว่าคนอื่นโดยที่ไม่ต้องทุ่มเททำงานหนักนะครับ เว้นแต่ว่าเราเนี่ยเกิดมาบนกองเงินกองทองอาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะความสำเร็จเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ บางทีเราต้องละทิ้งอะไรบางอย่างไป นะฮะไม่งั้นเราก็จะไม่สำเร็จนะครับ อย่างเช่น เวลาที่เขาเนี่ยพักผ่อนแต่เราทำงาน นะครับ หรือว่าเรา เวลาที่เขาดูหนังดูซีรีส์นะครับ หรือว่ากำลังจะนอน แต่เรามานั่งอ่านหนังสือ นะเราต้องยอมสูญเสียอะไรพวกนี้ไปนะครับ หรือว่าบางอย่างที่ ชาวบ้าน หรือว่าญาติพี่น้อง หรือว่าใครก็แล้วแต่ นะครับ ที่เขาบอกว่าเราเนี่ย ทำทุกอย่างไม่ได้ นะฮะหรือว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เราก็ต้องยอมสูญเสียเขาไป นะครับ และเชื่อเถอะครับว่า ทุกสิ่งที่สูญเสียไปเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ในแบบที่ดีกว่าเดิมนะครับ แล้ววันนี้ทุกคนนะฮะ ที่มาพร้อมกันเนี่ย
ไปใกล้ๆแม่ฟังลูก
จะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ
มันพูดอะไร
เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับ บางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในมือเรานะครับ มันอาจจะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า หรือมันอาจจะไม่มีค่า ยังไม่มีค่าอะไร เราก็ทำให้มันมีค่าเหมือนทำให้ตัวเรามีค่าขึ้นมานะครับ ให้เกิดความต้องการนะครับ วันนี้ที่ผมใช้เวลาเข้ามาสู่ ความสำเร็จในธุรกิจของผม มันมีเคล็ดลับ แค่อย่างเดียวนะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้โชคดีนะครับ ธุรกิจไม่เคยราบรื่นเลย อุปสรรคเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยนะครับ อุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย เรียกได้ว่าชนิดว่า
บี้ยัง
มันไม่น่าจะผ่านไปด้วยซ้ำอ่ะ นะฮะมันหนักหนาขนาดนั้นนะครับ แต่ผมอยากจะบอกความลับนะอย่างหนึ่งก็คือ อุปสรรคต่างๆที่มาทุกครั้งเนี่ย นะฮะมันแพ้อะไรครับ มันแพ้ความเชื่อครับ ความเชื่อที่เราไม่สงสัยอะไรเลยนะในสิ่งที่เราต้องเชื่อว่ามันจะต้องสำเร็จ นะผมต้องเชื่ออย่างหมดใจนะครับ ต้องเชื่อหมดใจเลยไม่มีแม้แต่อย่างเดียวที่เราจะสงสัยอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเชื่อหมดใจนะครับเราจะทุ่มเท นะฮะ เราจะทุ่มเทแบบสุดตัวเลยนะครับแบบสุดชีวิตน่ะ ผมขอกำลังใจให้ทุกคนนะฮะและผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า ธุรกิจเนี้ย มันจะต้องยิ่งใหญ่ นะฮะไม่มีใครมาดูถูกได้ เพราะผมเชื่อว่าแพลตฟอร์ม ITS เนี่ย ที่ผมเป็นเจ้าของนะฮะแล้วมีหุ้นส่วนอยู่ นะฮะแล้วก็มีที่ตั้งอยู่ช่องนนทรี 44นะฮะแล้วเราก็เป็นเจ้าของแล้วเป็น ผู้บริหารแล้วก็เป็นหุ้นส่วนในนั้นนะฮะ ซึ่งมีราคามูลค่า500กว่าล้านนะฮะ แล้วคนทั่วโลกจะต้องการ ผมเชื่ออย่างนี้และเราก็ลงมือทำ ลงมือทำลงมือทำลงมือทำทำมันทุกวันทำมันไม่หยุดไม่เหนื่อยไม่ท้อไม่ต้องรอใครแล้วก็ไม่ต้องล้มเลิกนะครับ หากทุกคนนะครับมีความเชื่อมากพออุปสรรคต่างๆเนี่ยมันจะลดลงทันทีเลยนะครับ ผมเชื่อว่านะฮะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลงมือทำด้วยตัวเองนะครับอย่าไปไหว้วานใคร อย่าไปพึ่งพาอาศัยใครเลยนะครับ ธุรกิจทุกตัวนะครับ มันไม่มีหรอกครับที่จะถึงฝันและโดยที่เราใช้ให้คนอื่นทำ 100% นะฮะ เพราะอะไรครับเพราะเราไหว้วานเขาอะความเชื่อเขาไม่ถึงเรา นะฮะมันก็ได้เท่าที่ความเชื่อที่เขามี นะฮะจากประสบการณ์ที่ผมผ่านมาเนี่ยนะครับเราต้องตัวเราเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนคนอื่น เราแค่ปรึกษาแล้วก็เอามาเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เราต้องแข็งแกร่งให้ได้นะครับ ความสำเร็จไม่มีทางลัดครับ เราต้องฝ่าฟันอุปสรรคด้วยตัวเอง และข่าวดีที่สุดนะครับก็คือ ยิ่งมีอุปสรรคมากเท่าไหร่นะครับยิ่งมีอุปสรรคมากเท่าไหร่ เราจะผ่านมันไป ได้แล้วผลตอบแทนมัน ยิ่งมหาศาลครับ โอเคครับขอบคุณโค้ชวิเชียรขอบคุณ คุณแม่สุชวนนะครับที่วันนั้นเนี่ยกระชากเราไปเพราะว่าแกร้องไห้นะครับ ว่าเฮ้ยแม่ ไม่ใช่เป็น เป็น คนที่ หวังร้ายกับลูกๆนะ ทำไมจะต้องบอกสิ่งไม่ดี ให้กับลูกๆนะครับเราก็เลยไปพบ ท่านประธานวันแรกและเราก็เห็นท่านประธานเราก็ทำความเคารพแล้วก็สวัสดียังไม่ทันได้รู้แผนอะไรนะครับเพราะท่านมีบารมีมากนะครับที่ช่วยเหลือผู้คนในที่ตรงนี้นะครับวันนี้ผมก็ฝากความสำเร็จไว้ในตำแหน่งรูบี้แล้วเป้าหมายของผมนะฮะคนที่ติดตัวผมมาเนี่ยจะต้องเป็นรูบี้นะฮะจะต้องเป็นรูบี้เท่านั้นนะครับในเดือนนี้เนี่ยผมก็จะพยายามทำเต็มที่นะฮะในส่วนตัวผมเองเนี่ยใจผมไปแล้วจะให้คนของผมเนี่ยนะฮะเป็นรูบี้แน่นอนนะครับโอเคนะครับผมขอฝากไว้เท่านี้ขอบคุณโค้ชวิเชียรมากๆนะครับที่เป็นอาจารย์ที่สอนผมมาด้วยนะครับแล้วก็เคยใช้ชีวิตร่วมกันด้วยนะฮะเป็นน้าด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับน้าธีรวัฒน์น้าศิวนันท์ก็พาผมไปพฤหัสแล้วก็ได้พบกับความสำเร็จในวันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในห้อง CEO นี้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับ